อ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่อยู่ในช่องอะไรนะคะ
กอง Channel ครับ
นานไอ้กล่อง
ไอ้กล่อง
ครับ กอง Channel
Channel
กล่อง Channel เลยนะคะ โอ้รายงานตัวนิดนึงนะคะ นี่คุณฐปณีย์ เอียดศรีไชยนะคะ ไอ้กล่องก็บอกให้มาช่วยเป็นพิธีกรให้เด้
เอองานอะไรคะคุณมาทำงานอะไรคะ
งาน งานแสดงความยินดีนะคะ กับท่านว่าที่นายอำเภอมนัสวีทรัพย์พร้อมนะคะสวัสดีค่ะน้องเจี๊ยบ
น้องเจี๊ยบเอง
น้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบของเรานะคะ ไอ้กล่องน้ำน้ำเด้เหรอ
เออไอ้กล่องนำ
ฮะเออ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 ทักทายทักทาย
ครับผมสวัสดีครับ
เออ
ครับผม อ่า คือ คุณแม่เลี้ยงลูกยังไงเลี้ยงลูกยังไงคือจังไดดีดี
เลี้ยงลูกเดียว
อ๋อ
เลี้ยง
อืม
เดี๋ยวเราก็แนะแนะนำแนะนำก่อนแนะนำก่อน
เดียว เออ แต่แม่ก็ทำมาหากินทำมาค้าขายเลี้ยงลูก
อ่า
สั่งสอนลูกว่าลูกต้องเป็นคนดี หนูต้องทำดี แค่สองคำพอ สิ่งไหนไม่ดีหนูไม่ต้องทำหนูทำสิ่งดีๆพอ
อ่า อ่า
เรียนเก่งๆอืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเรื่องก่อนนิดนึงเราคิดว่าเออไอ้กล่องเดี๋ยวทักทายเนาะแต่ว่าเดี๋ยวอ่าเนี่ยเราก็จะมาทักทายก่อนนี่นะคะท่านอ่านายอำเภอเจี๊ยบนะของเรานะยังยังเป็นว่าที่นะคะ
เออ เอออยากเป็นว่าที่เป็นว่าที่
น้องเจี๊ยบนะคะ
เป็นว่าที่
น้องเจี๊ยบของเราเป็นลูกสาวของคุณแม่นงนะคะคุณแม่นงทานซับพร้อมแล้วเป็นน้องสาวของคุณพี่รุ่งนะคะรุ่งฟ้าซับพร้อมนะคะ
ค่ะ รับพร้อมค่ะ
ทั้งสามท่านเนี่ยเอ่อเรียกว่าคุณฐปณีเนี่ยเป็นเพื่อนของคุณรุ่งฟ้าเป็นพี่ของคุณน้องเจี๊ยบเป็นลูกของคุณแม่นะคะ เพราะว่า
เป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้จักมา ยี่สิบสามกว่าปี
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสาม ปีตั้งแต่นี่ท่านว่าที่นายอำเภอเป็นแบบเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อยเรียนมัธยม
เออเป็นเด็กน้อยนะเป็นเด็กน้อย วันนี้ก็มาแสดงความยินดีนะคะ เพราะว่าท่านว่าที่นายอำเภอเจี๊ยบเนี่ยก็เรียกว่าสำเร็จการศึกษานะคะจากโรงเรียนนายอำเภอ
ค่ะ รุ่นที่แปดสิบสอง
รุ่นที่แปดสิบสองค่ะ
จบหมาดๆค่ะ
แล้วก็จะเป็นว่าที่นายอำเภอนะคนที่สองของที่ตำบลไหม
ไม่บ้านดอนรัว
บ้านดอนงัวบ้านดอนงัวนี่มีนายอำเภอมาแล้ว
มีในอำเภออยู่แล้ว
โอ้โห
เป็นญาติๆกันนี่แหละที่อุบล
อ่าแล้วก็นี่แต่ว่านี่จะเป็นนายอำเภอหญิง
หญิงคนแรก
คนแรกของบ้านดอนงัวนะคะ ซึ่งเราถือว่าแบบ สร้างความภาคภูมิใจให้กับ
ให้กับ
ครอบครัวนะแม่นะ
ครอบครัวและพี่
และก็พี่
อ่า
น้อง
อ่าแม่รู้สึกอย่างไรมั่งแม่
น้อง
ดีใจมาก
แม่ว่าอีสานแบบ
ดีใจสุดๆ ดีใจสุดๆลูก
เออ เออ
ที่ลูกได้มาถึงขนาดนี้แม่ก็ภูมิใจ ดีใจ อ่า
คือแม่นี่นะคะ เรียกว่าน่าจะยกตำแหน่งแม่ดีเด่นให้เลยนะคะ เพราะว่าแม่นี่เลี้ยงลูกผู้หญิงสามคนอ่ะนี่มีน้องปุ๊กด้วย
ค่ะ
อ๋อไง
มาแล้ว เออ
เออ
นี่แล้วแม่แนะนำ
เอ่อ
มาแล้วมาแล้ว
สาวไว้เขาลูกสาวสามคนนะคะแนะนำ
ที่สองอ่ะ อ่ะนี่อ่าลูกฟ้านิพาพัฒน์แล้วก็มนัสวี
เออโอ้ชื่อก็เพราะรุ่ง
อ่าเป็นลูก
เออ
ฟ้านิภาพัฒน์มนัสวีซะเพ่ราะ
ใช
อ่า
ตั้งชื่อลูกมาเพราะมากเลยแม่
ใช่
อ่าแล้วนี่แต่ลูกก็ต่างเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะลูกสาวแต่ทุกคนก็ประสบความสำเร็จคุณรุ่งฟ้าเนี่ยก็เป็นนักข่าวช่องสามนะคะถ้าได้ยินชื่อบ่อยๆนะเวลาคุณสรยุทธ์เขาเรียกนะคะอยู่สายการเมือง
อยู่สายการเมืองค่ะ ค่ะ
ทำข่าวติดตามนายกมาสิบนายกแล้วนะคะ
แต่ยังไม่ได้สามี
แต่ อ้า
เอ้
โสดค่ะ
เย้เย้เย้
เพราะว่าท่านนายกแต่ละคนก็บอกว่าจะหาสามีให้
อ่าส่วนน้องปุ๊เนี่ยเป็นผู้จัดการนะคะ
อ่า
บริษัทอะไรนะคะปุ๊
ต่อยอมเปียก
ต่อ
ค่ะ
ค่ะนะคะก็นี่
เป็นผู้ช่วย เป็นผู้ช่วยผู้จัดการ
เออช่วยผู้จัดการก็อนาคตผู้จัดการนะทุกคนนะเออนี่เรียกว่าทำงานนะคะ เอกชน
เป็นหลักเป็นแหล่ง
เอ่อส่วนน้องเจี๊ยบก็รับราชการนะคะโอ้โหแม่เลี้ยงลูกยังไงเนี่ย
ใช่
เห็นว่าแต่ก่อนอะไรนะ ก็แค่ขายขายขาย
ขายขน ขายก๋วยเตี๋ยว
ขาย ขายก๋วยเตี๋ยวขายส้มตำ
เออ
ขาย
ขนมครก
ขนมครก
เออ
ตามที่ตลาดนัดหรือว่า
ให้ให้
ขายของตามงานบุญ
ตามงานวัด
ขายถั่ว
ขายถั่ว
ไม่ถั่วเพิ่งขายตอนหลังแต่ก่อนไม่ขายของตามงานวัด
ขายไปนั่งแค่ขนมครกหน้าไหม้หมดโดดส่งลูกเรียนหนังสือ
โอ้โด
ไอ้นี่ปิดเทอมมันก็ต้องไปขายขนมครก
ได้ดีหมดไอ้เพราะขนมครกนี่แหละ
ได้ดีเพราะขนมครก
เออ
เออ
ป้าป้า
แล้ววันนี้ทำขนมครกยังมีจะทำขนมครก
ขอขอขอลุงแน่
จ้า
ลุง
เออนะ
เพราะคุณแม่ทำนี้ส่งลูกเรียนไง
เด็กๆนี่ก็ต้องไปช่วยแคะขนมครกใช่ไหมคะ
แต่คุณเออก็คุณพ่อด้วย เพราะคุณพ่อก็เสียไปแล้ว
อ๋อก็มา
อ่า
แต่ก่อนคุณพ่อก็ช่วยทุกอย่างเหมือนกันคุณพ่อรับราชการ
อ่า
มีเงินมีทองส่งลูกเรียนหมด แต่แม่ก็หาเสริม
อืม
ไม่ไม่คิดว่า เออมี มีสามีมีพ่อแล้วทำงานราชการมีเงินมีทองไม่แม่ก็ต้องมาหากินช่วยกัน
อืมนะทำมาหากิน
ลูกถึงได้มาถึงขนาดนี้ไง
นะคะ เราเป็นแค่แม่ค้าขายขนมครก
อันอันนี้ก็นักข่าวแม่นบ่
ถาปณี
แต่ว่า
คอย
ถาปณี
เออ
คอยเคยเห็นแน่นี่
เออ
เออถาปณี
เคยเห็นนักข่าวเคยเออ
สัมภาษณ์อยู่ครับสัมภาษณ์อยู่
มาวันนี้นะลูกก็จะเป็นว่าที่นายอำเภอแม่ภูมิใจบอก
ภูมิใจมาก ภูมิใจ
เยี่ยมดีเด่นนะ
โอเค
มากๆไอ้
อ่าที่
อ่ะ
นี่ไอ้ไอ้นี่ก็เป็นไอ้นะข่าวช่องสาม
เอ
อาติดตามนายก
อ
นี่ก็ภูมิใจมาก
เออ ใช่เขาว่าเขาอยู่มาตั้งแต่นายกอะไร
ไอ้นั้นก็เป็นไอ้นั่นนะอะไรนะ ผู้ช่วยผู้จัดการบริษัทเอกชนน่ะ
ผู้ การเออ
ก็ดีใจมาก ดีใจมากเลี้ยงลูกได้ดีทุกคนเลย
ไม่ว่าเลยหลาย ดีใจดีใจกับคนนี้ได้ไหม
อ่า
อ่ะไอ้คุณ
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
ถามไปดีไม่ต้องห่วง
มีสามี
ไอ้คนนี้มัน
นี่คนดังระดับระดับ
มันเลย
อ่
ระดับ
เลยดีใจ
า
อาเซียนไม่ไม่
แล้วเล
อาเซียนอะไรเขาไป
ย
ถ้าไประดับ โลกเวอร์วาเวลเอา
around the world แล้วเออ
เออมันเลยแล้วเลยแล้ว
เอาดาวเวอร์เอาเวอร์
แล้ว
เออ
เนี่ย
เออแต่ก็
โอเค
คนนี้ก็ลุคนนี้ก็ลุยลุย
ไปอ่ะ อ่าแต่
อ่า โอเค
อะไรอะไรต้องเขาอะไรอะไรต้องเขา
อิสราเอลน่ะนะอิสราเอล
เออ
อิสราเอลก็เขานะเนี่ย
เขาเพิ่งกลับมาจากอิสราเอลนะคะ
เขาจะไปเอาคนที่ไอ้ถูกไอ้นั่นน่ะจะเอาเป็นตัวประกันน่ะ
เดี๋ยว พี่กองเอาเอาไว้แค่นี้พอก่อนนะแล้วพี่กองจะถ่ายบรรยากาศใช่ไหม
เออได้อ่าได้ได้
ว่าต้องลาไปเดี๋ยวเพื่อนๆรออยู่นะโอเคขอบคุณพี่
อ่าไหนท่าน
ครับผม
กองมาก
นายอำเภอพูดนิดนึงสิท่านอำเภอเป็น
อ่าโอเค
ไปเบอร์พูด
ไงคะ
มามา
นิดนึง
อ่า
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 ก่อน
ก็ขอบคุณขอบคุณคุณแม่ขอบคุณครอบครัวซับท้องขอบคุณญาติพี่น้องทุกคนที่ส่งเสริมมาจนทุกวันนี้ขอบคุณพี่แยมด้วย
อ่าไม่ไม่ไม่ อ่า อ่า
แล้วก็ทุกๆคนพี่น้องบ้านดันงัวเราด้วย
อ่า
ก็รู้สึกดีใจมาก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 ที่มีวันนี้ แล้วก็อยากจะมีที่แบบ ขึ้นขึ้นขึ้นไปอีก
อ่า
ฝากพี่แยมสนับสนุน
วันนี้ อ่าวันนี้นะคะกำลังจะเป็นว่าที่
อ่า
รอก่อนรอก่อน
นายอำเภอหมอลำนี่คือระดับเพชรแต่ถ้าเป็นผู้ว่าหมอลำระดับไหน
อ่า ระดับอาจักรวาล University Hello Universe อ่า
พี่เบิ ร์ด เราจะไปเป็นจักรวาลเหรอแม่เออถ้าเป็นผู้ว่านี่หมอลำกี่คืน
สามสามคณะ
สามคืน
สามคืน
สามวันสามคืน
คืนละสามแสน
ว้า โอเควันนี้ใครที่อยู่แถวบ้านดอนงัวเนาะมาม่วนกันนะ
โอเค ค่ะ มาฟังหมอลำกัน
อ่าหมอลำอ่ามาฟัง
หมอลำตั้งแต่สิบ
ค่ะ
หมอลำ
โมงถึงบ่ายสาม
อาจจะสิบโมงแล้วเขาจะเปิดงานสิบโมงสอง
อ่า
วิเชียรใช่ไหม
นาทีแล้ว
ดีเจ Channel
วิเชียร
อุ้ย
อ่าวิเชียร
Channel
หมอลำผู้หญิง
Channel อ่าไอ้กอง
ค่ะ
สวยสวย
อ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
งาม
ค่ะ
ครับ
อ่าค่ะ
หมอลำผู้หญิง
ขอบคุณ
ค่ะ
งามงาม
นะครับ
ค่ะ
เรียนเชิญนะครับอ่าหมอลำซิ่งวันนี้
อ้าวท่านสอทอมาแม่โอ
ถึงบ่ายสาม
ใค้รละ
ย
สอทอ
เนี่
แม่
ย
ก็มา
แม่สอทอ
สอทอ
ใครละ
สวัสดีจ้า
ก็มา
นี่
โอ้
สวัสดีอ่า
ย
ใครละนี่
สอทอ
ใครละนี่
อ่ะอ่ะเขากล้องนะ
อะไร
หืม
มันไปลงว่าเขามีเขามียูทูบเบอร์น้ำเด้
อันนี้โทรศัพท์
เอออ่ะมา
เออ อ่าอ่า
อ่ะ
ครับผมเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย
ใครละนี่มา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 
มา
มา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 เข้ามา
อ่ะไทยไทย อ่ะ
สอทอเครื่องใน
อ่ายินดีกับเอ่อ
ยังไง
ว่าที่นายอำเภอคนใหม่นะครับ
นี่นี่สอทอเครื่องใน
สวัสดีค่ะ
เรียนหนังสือ
อ่า
เนี่ย
มาด้วยกันนี่แหละ
ได้ได้ได้
ถามว่า
ถาปน
มาค่ะ
ี
อ่ามาค่ะมาค่ะ
เออก็ยังว่าช่องดอนว่าเขาก็มีช่องของเขา
จ้ะ
ช่องไอ้กองนี่ล่ะเอ
อ่าเออ
อ โอ้ย
เอาลูกเดี๋ยวเราดูแลภาพไปนะ
ไปไปไป โอเคไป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 ถึงแล้วโอเค
เจ้า อ่ะกินข้าวกินข้าวกินข้าว
เออมามา
ข่าวปะ
อ้าวเขาอ้าว
บ่ได้ขายโกง
ไปเอาพวกมาไล่ไป
ไม่
ขายบักโป่ง
เจ็บปูแบบพวงมาลัยออกมา
กูได้เนาะขายบักโป่ง
เจ้าน่ะพากันไปคุณนายไปขอบไปอารัก
เจ้าก็ต้องขึ้นเวทีตัว
ไม่แม่อันไปอารักขาพวงมาไล่
เจ้าก็ขึ้นเวทีประกาศ
อ่าก็ประกาศแมนแมน
นั่งลงนั่งลงนั่งลงอีหนู
เดี๋ยวบอกว่าขึ้นเวทีต้องต้องไอ้นั่นอยู่แล้ว
โอ้อ้าวคือเขาจะมา
อ่าผูกแขนผูกแขน
ตื่นสวยบอก
ว่าสวยเดี๋ยวคนอยู่หน้า
โอ้คือแบบไปอยู่หน้า
นี่นะขอเราหาให้ควร
โอ้ยจะไปสิเบิ่งไผละงานนี่เออ
อ่ะพี่คนนี้พี่ตัวเล็กพยายามหน่อย
โอเค
พร้อมยังพร้อมยังมาดูมารับจริงพร้อมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวยายกลับมา
จึงจึงจึง
ไปไปไปเปิดงานเปิดงาน
อ่าคุณแม่เราไปเปิดงานนะครับ ทุกคน อ่ายิ่งใหญ่อลังการ โอ้เป็นไหนเป็นตามหมู่บ้านเท่าขนาดแม่เลยสุดยอดเลย
ได้
นี่นะ คุณลูกกับภูมิใจน้ำแน่
งามวะ มันนี่ของามได้ยังมือ เออเออ กำลังมา
อ๋ออ๋อ อ๋อนายอำเภออ่าเออเออเออถ่ายรูปนายอำเภอ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
อ่าโอเคนายอำเภอนายอำเภออสตำรวจโอ้โหเห็นไหม
โอ้ยบริษัท เดี๋ยว ตัวตัว ตัว
นี่มา
ตัวมา
บ่ต้องบ่ต้อง เออ
โอ้
ทู่มาทู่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 
อันนี้อันนี้
มองกล้อง
ที่ต่อหรือยังไง
อ่ามองกล้องมองกล้องมองกล้อง
ใช่ใช่ใช่โทรหา
พี่กิฟซ้อม
อ่าอ่าค่ะ
ซ้อมก่อน ได้เกียรติแล้วซ้อมก่อนเนี่ย
ค่ะ
เอามาถ่ายรูปหน่อยสิ เอาเอามาถ่ายรูปหน่อยสิ ในอำเภอในอำเภอ
เพราะอะไร
เดี๋ยวหลังเดี๋ยวหลังก็ถอดชุดนะคุณอย่าลืมนะ
รู้เรื่องเลยน้อง น้องก็เป็นข้าราชการก็ยังทำตัวแบบ
ได้อยู่เนี่ยตอบไม่ได้อยู่เนี่ย
มันมัน มันไม่มันไม่ใช่จะได้มาง่ายๆนะมันแบบ
พี่เขาถ่ายให้พี่เข้ามางานงานงานเข้ามา
เอาไปเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ มาเร็ว เจี๊ยบมาเร็วนี่คุณมางานจะได้มางานเข็มหมดเนี่ยเจี๊ยบมาเร็ว ไม่รู้งานใคร
มองกล้องมองกล้อง
หนึ่งสอง
อ่าหนึ่งสอง ยิ้มสวย
สาม
โอเค
ไปคืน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 
รอรอ
ไปเพื่ออะไร
คุณถาปณีนะคะ คุณคุณอัตภานนะคะ มาที่บ้านเดินคุณอัตภา
เย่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 
ตัวทดสอบ ครับพี่น้องนะครับ มือนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าเป็นงานนี้ยังนะครับเกี่ยวกับ การจัดงานเมื่อนี้นะครับเปิดเปิดผู้ประสงค์ เพิ่นจัดเพื่ออย่างนะครับ ครับผมพยาบาลหมู่ที่แปดครับ นายสุรพลสวนสร้อยครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือ ให้ท่านผู้ใหญ่บ้านเด้
ครับก่อนอื่นนะครับผมก็ขอ บอกภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ รวมทั้งท่านที่เดินทางนะครับมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านนักข่าวหรือว่า ผู้นำชุมชนแต่ละหมู่หรือว่า ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเป็นงาน ผูกแขนนะครับท่าน นายอำเภอนะครับ มนัสวีทรัพย์พร้อมนะครับนายอำเภอใหม่ ก็ได้ จัดพิธีนะครับผูกแขนเสร็จเรียบร้อย และก็ได้จ้างหมอลำนะครับมาให้พี่น้องบ้านดอนงัวของเราได้ดูได้ชมกัน วันนี้ ทางผู้นำหมู่บ้านนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ที่ร่วม มาดูหมอลำในวันนี้ ผมก็ไม่มีอะไรนะครับที่จะพูดมากนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับเจ้าภาพนะครับท่านนายอำเภอมนัสวีทรัพย์พร้อมพร้อมครอบครัวนะครับพร้อมทีมงานพร้อมท่านนักข่าวทุกท่านนะครับขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวนะครับกับพี่น้องหมู่แปดนะทุกท่านได้รับทราบครับผม
เออค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ใหญ่บ้านด้วยค่ะ ก็สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านดอนงัวนะคะดิฉันฐปณีย์ เอียดศรีไชยค่ะขอเสียงปรบมือนิดนึงค่ะ สวัสดีพี่น้อง อ่าขอแล้วก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะท่านว่าที่นายอำเภอนะคะท่านนายอำเภอเจี๊ยบนะคะมัสวีทรัพย์พร้อมค่ะ แล้วก็ข้างๆนี้นะคะคุณแม่นงนะคะทรัพย์พร้อมค่ะ แล้วก็ท่านด้านข้างขวานู้นนะคะเชิญเชิญตรงกลางเลยค่ะ งานนี้นะคะคุณพี่รุ่งฟ้าทรัพย์พร้อมค่ะ เราต้องปรบมือเสียงดังๆเพราะพวงมาลัยตรงนี้ เอาแล้วก็พิธีกรทั้งพี่จอมขวาค่ะพี่จอมชายนะคะคุณ
คุณอาอัตพลพิญโยจากเจ็ดสีนะคะ
ช่องเจ็ดสีนะคะประทะช่องสามนะคะ
ครับยินดีครับอ่า
อ่ะก็
ใช่ นะ
เชิญคุณรุ่งฟ้าตรงกลางเลยค่ะ
อ่ะเข้าที่ครับพี่เข้าที่ครับ
ค่ะ ตัวหนึ่ง โอเคค่ะเอานี้เราก็มางานนะคะแสดงความยินดีนะคะกับท่านว่าที่นายอำเภอนะคะมัสวีทรัพย์พร้อมนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเจี๊ยบอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นนักเรียนโรงเรียนนายอำเภอรุ่นที่แปดสิบสองใช่ไหมคะอ่าก็เรียนจบ
ครับ อืม ครับ
อ่าใช่แล้วก็เราก็มาร่วมแสดงความยินดีกันที่บ้านดอนงัวนะคะกับเวทีหมอลำอันยิ่งใหญ่
เอออยากให้ทุกคนได้ม่วนกันเนาะวันนี้นะฮะเออ
มวนมวนมวนนะอ่า อ่า
ครับ
นะก็อ่า ก็เดี๋ยวเพื่อจะได้เริ่มสนุกสนานกันนะคะท่านนายอำเภอเจี๊ยบนะคะได้ทักทายพ่อแม่พี่น้องหน่อยได้นะ
เขินค่ะอ่ากะอ่าก่อนอื่นกะขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะอ่าจังไดกะมื้อนี้ค่ะอ่าบ่มีคุณแม่นงเนาะเพิ่นส่งเพิ่นอ่าส่งเสียเราเรียนนะคะแล้วก็คุณพี่สาวคุณลุงฟ้าซับพร้อมนะคะผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะทุกอย่างสนับสนุนทุกอย่างแล้วก็ครอบครัวซัพพอร์ตพี่น้องทุกคนนะคะก็ถึงได้มามีมื้อนี้นะคะก็เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวนะคะแล้วก็คิดว่าการมาถึงจุดนี้ ถ้าพูดตามตรงก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วในสายอาชีพข้าราชการฝ่ายปกครองนะคะเพราะว่าการถ้าเราได้ขึ้นในอำเภอนี่คือสูงสุดแล้วแหละถ้าเลยในอำเภอนี่คือกำไรนะคะตำแหน่งถัดไปถ้ามีโอกาสถ้าเลยในอำเภอก็จะต้องขึ้นเป็นปลัดจังหวัดขึ้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดขึ้นผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตำแหน่งในอำเภอเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเป็นตำแหน่งที่มีความสุขที่สุดเป็นตำแหน่งที่จะช่วยพี่น้องประชาชนได้มากที่สุดนะคะดังนั้นก็ขอบคุณพี่น้องและก็ใจจริงก็อยากอยากว่าเป็นอยู่บ้านเฮานี่ล่ะแต่วาสนาสิได้บ่กะอ่าซอยรุ่นซอยหยังกันเนาะค่ะแต่ว่าท้ายสุดนี่ก็ยังจังไดก็ขอบคุณทุกคนโดยเฉพาะอ่าคุณแม่น้องนะคะเพิ่นทุกคนก็ทราบดีเพิ่นก็ขายของส่งลูกเรียนเนาะลูกว่าสิได้มาฮอดมื้อนี้ก็แค่ขนมครกจนหน้าใหม่แล้วว่านะคะจังไดก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะคะขอบคุณทุกพี่น้องทุกคนที่มาให้กำลังใจมื้อนี้แล้วก็รวมถึงทั้งพี่เจ้าหน้าที่ทั้งสถานีตำรวจนะคะแล้วก็ทั้งเยียวดำนะคะแล้วก็ผู้นำทั้งผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยอ่าจอบตทุกท่านนะคะที่มาร่วมมื้อนี้อ่าขาดตกบกพร่องอิหยังกะก็บอกกันเด้อเพราะว่าบางเทื่อมันก็เฮาก็ดูแลบ่ทั่วถึงนะคะแล้วก็ฝากพี่น้องทุกท่านนะคะ อยากให้มาร่วมฟังหมอลำให้ม่วนนำกันเนาะอย่าอย่าให้มีเหตุทะเลาะวิวาทนะคะงานนี้ งานนี้จ้างมาเพราะว่าเสียงเรียกร้องว่าอยากฟังหมอลำนะคะก็เลยได้จ้างหมอลำมาให้พี่น้องฟังอยากให้ม่วนนำกันนะคะจังไดก็ให้มาเอาบุญนำกันมาม่วนนำกันนะคะขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เอออ่ะก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ได้เป็นนายอำเภอพิบูลมังสาหารนะเออนะฮะ
ปรบมือใครอยากให้อ่าในอำเภอเจี๊ยบเป็นว่าที่นายอำเภอพิบูลมังสาหารแม่
หลังจากเอานายอำเภอพิบูลมังสาหารแล้วก็ผู้ว่าราชการอุบลราชธานีปะ
อ่าผู้ว่าผู้ว่าอุบลราชธานีแน่เออ
อ่า นะฮะ ในอนาคตนะฮะ
ตอนนี้เราก็พยายามจะพูดภาษาอีสานเนี่ยอ่ะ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 เหนือสิ่งอื่นใดนะคะท่านนายอำเภอเจี๊ยบเนี่ยว่าที่นายอำเภอเจี๊ยบโสดนะคะยังบอกมีสามีอ่าถ้าจะต้องขึ้นเป็นนายอำเภอหรือต่อไปเป็นผู้ว่าต้องมีนายกเหล่ากาชาดเราจะมีการแต่งตั้ง
เออว่า จ้ะ ครับ อ่า ครับ เป็นนายกแต่งตั้งครับ
ขอเสียงปรบมือให้ว่าที่นายกเหล่ากาชาดความใฝ่ฝันของคุณรุ่งฟ้าสับพร้อม
คืออยากเป็นนายกเหล่ากาช ความใฝ่ฝันคืออยากเป็นนายกเหล่ากาชาดคือเมียผู้ว่าเพราะว่าตอนเป็นเด็กหน่อยบ่ฮู้ว่านายกเหล่ากาชาดคือเมียผู้ว่าพอใหญ่มาจึงฮู้ละกาก็ก็ยังบ่ได้ก็คิดว่าก็สิได้เร็วๆนี่ล่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้ว่าเป็นผู้ว่าบ่ได้ก็ให้น้องเป็นเป็นผู้ว่าแทนแมนบออ่ะให้คุณลูกฟ้าเป็นนายกเหล่ากาชาดปรบมือหน่อย เอาขอเสียงดนตรีเชียร์หน่อย
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลย
เอาแม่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 
สวัสดีค่ะ อันแม่ทุกท่านชาวพร้อมเด้อค่ะ เป็นแม่ค้าขายของอยู่ตลาดค่ะ
ครับ
แค่ขนมโคกก็หนาใหม่ก็เสร็จลูกจะได้ดีปัดนี่ค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องทำมาหากินค่ะขายขึ้นแม่น้องเด้อค่ะเด้อ
อ่า
อย่าไปรังเกียจอาชีพแม่ค้าขายค่ะ ขายก็สิได้เงินมามาจ้างหมอลำให้พี่น้องเขามาฟังอย่าขายอย่าตีกันหยอกกันเด้อลูกหลานที่สวนแม่น้องเนี่ยเด้อ ก็จะได้เงินมาจ้างหมอลำมาให้ลูกให้หลานฟังนี่แม่น้องไปนั่งแคะหนาใหม่ปั๊บเออ กันย่อมนะลูกไผไปเห็นกับว่าโอ้ยมีไงขายขนมครกเออก็ขายจังไหนล่ะลูกมันได้เงิน เออ เงินที่มาจ้างหมอลำกับเงินขายขนมครก
เออ
ขายถั่วขัวขายมีกะทิเออซอยอุดหนุนในน้องในเด้อค่ะ
อ่ะขายของเอาอยู่ๆก็ขายของเลย ขายของเลยมีทั้งถั่วมีหมูมีกะทินะแม่นะ
ใช่ใช่
เออขายทุกอย่างเลยนะครับ
ขายทุกอย่างอ่ะ
เออ
โอเคอ่ะมอบมอบขอช่างภาพนิดนึงค่ะสื่อมวลชนด้านหน้าเวทีเลยนะคะจะมีการมอบพวงมาลัยค่ะอ่าอ่าปุ๊ปุ๊มาสิปุ๊มาปุ๊ต่อขึ้นมาแล้วลูก อ่าปุ๊ปุ๊
ปอฟ้าขึ้นมาด้วยปอฟ้าขึ้นมาด้วย
ปุ๊มาสิปะ ปุ๊มา
ผม
อ่าพี่สาวอีกคนนึง
พี่ปูเชิญครับ
ผมผมถ่ายอยู่ผมถ่ายอยู่
อ่า อ่าพักมา
ไอ้นั่นก็มา
อีดมาอีดมา
ขึ้นมา
ขอเรียนเชิญคณะจากกรุงเทพมหานครคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะเชิญมาเป็นประธานคล้องพวงมาลัยนิดนึง คุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะน้องชายของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะอดีตรองนายกรัฐมนตรีค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะขอเชิญปรบมือนะคะ ขอเรียนเชิญคุณจุรินทร์นะคะผู้พันเบนมาผู้พันเบน
พาเบนขึ้นมาด้วย
อ่า อ่าขอช่างภาพช่างภาพถ่ายภาพนิดนึง <laughs> อันนี้เราก็ไลฟ์สดอยู่ยิ่งใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเป็นงานสำคัญนะคะ
พี่เกมมาฝั่งนี้
นอกจากจะมาฉลองเข้มมาฝั่งนี้ อ่า อ่าโอเคโอเคอ่าถ่ายภาพถ่ายภาพอ่า
อ้าวไม่ใช่พี่
อ่าโอเคปรบมือหน่อยค่ะ โอ้พวงมาลัยยิ่งใหญ่แท้ ขอจะพ่วงนะแม่ อ่า แม่แม่กล้องแม่กล้อง อ่าแม่แม่ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนแม่ สื่อมวลชนเยอะมากยิ่งใหญ่ เราอยู่ในช่อง YouTube ของ
พี่กล่อง Channel
พี่กอง Channel ด้วยนะคะ อ่าอ่าของคุณลุงฟ้าคุณลุงฟ้าอ่าอ่าอ่าค่ะคลองคลอง เออ
ยังไงก็เหลือไว้ให้พิธีกรสักสองพวงนะฮะ
เออใช่ใช่
เดี๋ยวไม่มีค่าเครื่องบินกลับบ้านนะครับ
อ่าอ่า
ค่าเครื่องบินแพงนะครับ
ค่าเครื่องบินแพงมากแถมเลื่อนด้วย
<laughs>
เออโหนี่แม่ทำมาเป็นปีแล้วเนี่ย
สะสมสะสม
เออ
สะสมเงินขายขนมครกที่ตลาดนัดนี่แหละแต่ละงวดก็ค่อยๆสะสมกันมานะคะกว่าจะมีวันนี้ ส่วนดิฉันก็ทำงานตาปอกตาลอกนะคะเข้าเวรตั้งแต่หกโมงยันสี่ทุ่มตอนเช้าไปทำงานก็คือดึกๆก็
เวรอะไรฮะ เวรอะไรฮะ
เวรข่าวค่ะ
อ๋อโอ้เกือบแล้ว
เข้าเวรที่สอนอเหรอคะ
ครับ โดนจับ
อ่าพี่แกพี่
ค่ะคุณถาปณีนะคะคุณถาปณีศรีชัยก็ถือว่าเป็นพี่สาวเป็นคนในครอบครัวซับพร้อมเพราะว่าก็อยู่กันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็เป็นเพื่อนกันมานะคะ ค่ะอ่ะอ่ะคุณคุณสุดาพักนะคะสุดาพักอ่ะ บรรณาธิการคุณสุดาพักเป็นบรรณาธิการข่าวช่อง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหกนะคะถ้าเปิดดูก็จะเจอคุณสุดาพักเป็นบรรณาธิการอ่ะ อ่า แล้วก็ผู้พันเบนนะคะก็เป็นน้องที่น่ารักก็ผู้พันเบนนี่แต่ก่อนเป็นนักข่าวตอนนี้เป็นทหารนะคะเป็นผู้พันหญิงค่ะเป็นทหารหญิงอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็
พอแล้ว
คุณ อ๋อคุณพัชรินทร์รัตนชัยนะคะแห่ง ที เอ็น เอ็น ถ้าดูในทีวีก็จะเห็นเออไอเอ็นเอ็นถ้าดูทีวีก็จะเจอเขาแหละค่ะเพราะว่าเขาไปทุกที่สวยค่ะเขาเป็นคนสวยด้วยแล้วก็ขาดไม่ได้นะคะคุณอิสรภาพหนุนภักดีนะคะ
ไอเอ็น ไอ เอ็นแม่ ไอเอ็น แม่ ใช่ เห็นนามสกุลก็กระเทือนแล้วแม่
เห็นนามสกุลกระเทือนไหมคะใครอยากเป็นทหารบอกนะคะเพราะว่าเขาเป็นหลานพี่อ๊อฟพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะ
ครับผม
คุณอัจฉพลพิญโยแห่งเจ็ดสีค่ะ ขอขอเสียงปรบมือให้คุณอัจฉพลพิญโยด้วยค่ะ
เกินไป
ค่ะค่ะ
เกินไป
อะไรคะ อ่าดาราโอเคให้พี่เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.นาโพนะคะขอบพระคุณพวกพี่ๆจากอ่า ค่ะเป็นก็ถือว่าเป็นว่าที่นายอำเภอหญิงคนแรกของบ้านดอนวัวนะคะบ้านดอนวัวของเรามีนายอำเภอมาแล้วหนึ่งคนคือนายอำเภออุบลนะคะแล้วก็มานี่ถือว่าเป็นคนที่สองแต่ว่าก็เป็นว่าที่นายอำเภอหญิงคนแรกนะคะก็ต้อง
พยาบาลพยาบาล
ครับ
ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ขอบคุณน้องผู้ใหญ่บ้านน้องพลนะคะผู้ใหญ่บ้านไม่ไม่มันมันอ๋อเป็นน้องเป็นน้องค่ะ
เป็นน้องด้วย
โอเคค่ะตอนนี้ก็ถือว่าเปิดงานสมบูรณ์แบบแล้วเดี๋ยวให้ฟังล่ำกันไปเลยค่ะบุญมวลขออย่าตีกันกับพ่อค่ะ
เอ๊ไป
ค่ะ
ยังไงพี่แยมจะเปิดเวทีเหรอ เล่นเลย
คนนี้นะ
อ๋อยังไม่ได้ sound check
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
ยังไม่ได้ sound check
อ๋อเดี๋ยว sound check ก่อนนะคะ sound check
หมอลำวงเลยนะ
เซียนชัยเลิศเป็นหมอดำดังฮะ
เออ อาเจ้าภาพเต้นเปิดเวทีก่อน
คนกำลังจะ sound check ได้ไม่มีปัญหา
อ่าให้ sound check นะครับแล้วก็
ถ้ามีงานติดต่อพิธีกรคณะนี้ได้นะคะค่าตัวไม่แพงค่ะขอ
ขอวิธีพักแล้วก็อาหารเช้า
ขอเลย คือไปงานที่ศรีสะเกษนะคะงานนายกอบจศรีสะเกษบ้านนายกอบจศรีสะเกษพังค่ะคณะนักข่าวที่มาตอนนั้นก็เดี๋ยวสายๆนะคะก็คือช่วงค่ำท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะมาปิดงานนะคะว่าตอนนี้จะขึ้นเครื่องจากกรุงเทพบ่ายสองครึ่ง โอเคโอเคอา sound check โอเคค่ะ
ในระหว่างที่ sound check ก็ม่วนได้เด้อ
พูดไม่ทันขาดคำ
เช็คเช็ค sound ผู้สาว
เวทีใหญ่มากค่ะ ทันทีที่ดนตรีขึ้นเราก็จะไปข้างหน้า ใช่ค่ะ รอสักครู่เป็นงานใหญ่มากที่เป็นรวมนักข่าวทุกช่อง
เรียกว่าตัวท็อปของวงการ
สเต็ปสเต็ป สาวเซ็ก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 
ตึกตึกตึก ตึกตึกตึก
สาวเซ็กสาวเซ็ก
เจ้าเชง
ฟาเซก
เป็นคำที่กูไม่เคยดิฉันไม่เคยพูดได้เป็นคำว่า
สาวเซ็ก
ซาวเช็คในที่พูดได้ ซาวเช็คภาษาอีสานบอกอ่าภาษาอีสานกับซาวเช็ค ก็ได้
มันออกเซ็กเลยนะ
ใช่แต่ถ้าเป็นภาษากลางก็จะเป็นซาวเช็ค
ขอด่วน
อ่าภาษาใต้
ภาษาใต้ซาวเช็ค
ๆนี่ ขอด่วนๆเด้อ
คือ ภาษาแฟกคืออะไรคะแฟก
แควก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  มาแล้วมาแล้ว โอเคค่ะทุกคนเปิดวงนะคะ
อ้าว ใครเนี่ยเพื่อนๆวงการนักข่าวอยู่ที่อุบลอยู่งานแต่งแล้วก็หลายคนมางานกฐินค่ะ
อ่าส่วนคนที่มาไม่ได้ก็ขอให้ไลฟ์สดเพื่อที่จะได้
ค่ะเพื่อที่จะดูทั้งอ่ะน้องหญิงเงี้ยอ่านไก่เอ้ย
ร่วมม่วนซื่น
ถ่ายเลยถ่ายเลย